ต้องสระผมบ้าง
ชื่อศิริชัย
แอนต้องสระผมบ้างแอนต้องสะอาดกว่านี้นะ ว่าที่พี่บอยไม่กลับมาด้วยนะ
ตายแล้วตกใจในความสวยใช่ไหมคะ ไม่ใช่คนธรรมดาดาแล้วนะ
แม่คิม
ฮะ อีบ้าผู้หญิงที่ไหนชื่อเมคิน
แต่เงียบนี่คือว่าฉันน่ะ
นี่น้ำค้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ยฉันต้องขอบใจ
อะไร
เบิร์ดฮอนเมินไปแม่
เพื่อนมากนะที่ไม่ทอดทิ้งกันในเมื่อเพื่อนได้ดิบได้ดีก็ไม่ทิ้งฉัน
หมดสองมัดแล้วบ่
ฉันบอกพี่ว่ายังไง ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านนอกเนี่ยพี่อยู่กับฉันพี่รักฉันดูแลฉันถ้าวันไหนฉันสบายแล้วก็พี่ก็ต้องสบายแต่ถ้าวันไหนที่พี่ตายก่อนฉันก็จะไม่ตายกับพี่นะ
นี่น้ำค้าง
ฮะ
ฉันน่ะไปฉันน่ะไปเรียนนี่เขาบอกว่า
พี่ทำอะไรเนี่ย
การที่จะเป็นผู้หญิงไฮโซเต็มตัวเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องเข้าบาร์ดื่มเบียร์สูบบุหรี่ถึงจะเรียกว่าไฮโซฉันก็เลยไปเรียนรู้การสูบบุหรี่กับเพื่อนมาเพื่อนฉันบอกว่าการสูบบุหรี่นะให้มีความสุขคือการสูบแล้วก็ซื้อเข้าไปแรงๆฉันก็เลยมาสอน
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะไอ้เข้าบาร์ไอ้เที่ยวบาร์เที่ยวผับเนี่ยฉันไปมาหมดหมดแล้วแต่ว่าไอ้เรื่องสูบบุหรี่เนี่ยมันไม่เป็นไม่เป็นจริงๆเลยนี่จะไปเรียนที่ไหนมาเนี่ย
ฮะ เออ นี่ กูจะสอนให้นี่นี่เขาบอกว่าสูบแล้วก็ซื้อเข้าไปแรงๆ
วันนี้พี่แอนจะเปย์
ก่อนอื่นจะเป็นคำเตือนก่อนนะเด็ก
ดูนะ
จะแสน
ห้ามเลียนแบบ
ค่ะเด็กและสตรีมีแคมเอ้ยเด็กและสตรีมีครรภ์
ว่า
อย่าจำนะคะเป็นการแสดง
ดูนะคะ
ได้แล้วครับ
แม่แตนกับบอนอนค่ะ
สอนให้คุณหญิงน้ำค้างดูดบุหรี่ ดูน้องเราทำนะครับเป็นการแสดงครับ
ไหนเป็นยังไง โอ้ย
ได้แล้วดูครับโอ้
นี่ โอ้ my god
อันนี้แม่แม่
ไม่เคยเห็นเลยแต่ว่ามันยังอ้าว
ตามมา
พี่ฉันเห็นไม่ชัดเลยฉันขออีกรอบได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยมันมหัศจรรย์ฉันขออีกรอบสิ อีกรอบอีกรอบ ตายห่าแล้วมั้ง
เขาห้ามทำเกินสามรอบ เออมันเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเพื่อเป็นการแสดง
จะไปไหน
ไปหาแอนอรดีกัน
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
น่ารักมากเลยอะ
ถ้าแอนให้คนเดียวนะ
ขอบคุณค่ะ
ไล่ออกจากหมอลำใจเกินร้อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับน้องแอนอรดีที่บอยกับออทรนงนะครับ
อ๋อ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณพี่แก้ว ไอ้ทำได้กูพอแล้วกูเลิกเดี๋ยวไปเลิก นี่ถ้าพี่บอยมาอีกคนหนึ่งเนี่ยถ้าลุกเป้าแล้วนะ พี่บอยมาที่สั่งบอกพี่บอยอยู่คนเดียว ฉันไม่รอแล้วนะฉันเนี่ยหนังตาฉันย้อยเป็นหนังแย้แล้วเนี่ย
งั้นกูเลิกระวาง
พี่พี่ได้เงินเขามาเนี่ยพี่ร้องเพลงเขาเป็นหรือเปล่า ร้องเพลงเขาเป็นไหม แป๊บแป๊บ
แต่งตัวมาดแมนแต่งตัวมาดแมนปานเดลาโกแต่งตัวมาดแมน
ฮะ
กูเป็นแฟนเก่า
เขามีอีกเพลงหนึ่ง
ฮะ
แวบแวบ
ฮะอะไรไง
แวบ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 อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
อ้าวทำไมเขาไม่ได้ร้องอย่างนี้ไง
นี่ ไม่ใช่ เอฟ ซี ของแอนอรดี
อ่ะแล้วแล้วร้องไงแอนอรดีร้องไง
กูนี่ เอฟ ซี ของแอนอรดี
ไม่จริงหรือเปล่า
อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วนี่กูนี่ เอฟ ซี ตัวต่อตัวตัวยงเลย
อ่ะ
แอนอรดี
เออร้องมา
มึงไม่เคยฟังไงไม่เคยติดตามนะ
ไม่ฉันมาติดตามแอนคนนี้แต่ฉันไม่เคยติดตามแก
ฉันนั่งโศกสันที่ชานชลา
เดี๋ยว นั่นไม่ใช่แอน
อะไร
ดวงตา
เอาเอาเอาหยอกหยอก
อัลบั้มไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้จะของจะแหล่ของคุณก็ไม่เคยถือไว้นะ
ฮะ อุ้ยอ้าว ไม่ได้นี่น้ำค้าง
ฮะ
เชื่อไหมตั้งแต่เราจากบ้านนอกมาเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
นี่เดี๋ยว ฉันโทรศัพท์ก่อน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เออลักษณะเหมือนกลุ่มหน้าเนี่ยเขาไม่ได้มองหน้ากูแล้วล่ะ
เขาบอกอะไร แกก็นั่งดีๆสิ
แม่ขอร้องนะคะอย่ามองต่ำนะคะเดี๋ยวเห็นเขาหลามน้องมน ไม่เป็นไรพี่บอยไม่เห็นไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่กลุ่มเราหรอกมองนะพี่บอยมองนะ
ไหน
ดีไงแม่น่ะเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน
นี่ เออใครโทร
เฮียเฮีย ก็เหรอค่ะ อ๋อเฮียถลอกสักเหรอคะ
เฮีย
ได้ค่ะฮะ
เฮียอะไรนะ
เบียร์ถลอกสัก
เฮียเฮียอะไรชื่อทะเลาะสัก
ก็ของก่อนไง
อ๋อแล้วแต่
ได้ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวไปแน่นอนแต่ว่าเฮียอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะใช่เจ๊ขมิบสีอะค่ะ ใช่ค่ะต้องไปค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเฮียถลอกกับเจ๊ขมิบรอน้ำค้างก่อนนะคะได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
รุ่นอะไรอะโทรศัพท์
Oppo
ทุเรศมากเลย
ฮะนี่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ Oppo ตัวล่าสุดนะ
น้ำค้าง เธอไม่สมควรที่จะใช้รุ่นนี้แล้ว
ก็ฉันใช้ iPhone ไม่เป็นฉันก็
นี่
ทำไม
ฉันซื้อมาใหม่ ฉันไปนี่แม่อย่าหาว่าคุยนะเมื่อสองวันนี้ไปเดินห้างลูเต็สมา
ไปใส่โลตัส
ฮะ
โลตัส
อ้าวกูเห็นเขาเขาไปเดินกัน
ห้างบ้าอะไรโลตัส
กูนึกว่าเขาเรียกลูเต็ส
โลตัส
โทรศัพท์กูยี่ห้อดีกว่ามึงอีกนี่นี่
จริงปะเนี่ย แกจะเอาออกมาเล่นแกไม่ดูของมาเหยียบขี้แล้ว
กูว่าขี้ยังไงก็ขี้
ฉันไม่เชื่อหรอก
ขี้ว่ะ
ไม่ใช่หรอกฉันไม่เชื่อแกหรอกแกน่ะดูไม่
ยังไงวะทำไมกลิ่นมันเหมือน แม่ขี้หรือเปล่าไม่รู้
โอ๊ย
ขี้
จะบ้าหรือไงเนี่ย เป็นหมาเหรอ เอาเอาเอา
นี่รุ่นรุ่นของกูมา
รุ่นอะไร
กูซื้อมาใหม่
รุ่นอะไร
โนเกียรุ่นเก้าร้อยกูแข่งกับโนเกียรุ่นเก้าร้อย
แล้วนี่อะไร
โนเกียรุ่นเก้าล้าว
เป็นอะไร
ใครโทรหากูวะ
โอ้โหระบบสั่นแล้วเนี่ย
กูตั้งสั่นเอาไว้ นี่น้ำค้าง
ฮะ
คุยคุยกันตั้งนาน
ทำไม
นี่เสียไม่อยู่บ้านใช่ไหมเนี่ย
นี่ช่วงหลังฉันว่าเสียเนี่ยนะไม่ค่อยเข้าบ้านเลย ทิ้งให้แต่เงินแล้วก็หายหัวไปเลย
ก็ดีออกไง ไม่อยู่ก็เรื่องของเสีย แต่เงินเท่านั้นที่จะต้องถึงพวกเรา
แต่พี่บางทีเนี่ยฉันก็ไม่ได้มีเงินแล้วมันจะมีความสุขในทุกๆวันและเนี่ยป่านเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับบ้านนอกเลย
แต่จริงๆแล้วกูก็ไม่ได้ง้อเงินจากเสียสักเท่าไหร่หรอก
ทำไมอ่ะ
กูได้จากแอนอรดีแล้วกูก็สบายใจ ขอให้รวยๆขอให้น้องรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
จะอยู่ปิดวิกพรุ่งนี้เลยไหมล่ะ
ขอให้ชื่อเสียงดังเปรี้ยงปร้าง
ตา
เหลือเวลา